เป็นที่ที่ประทับใจขนาดประธานาธิบดีเกียงไคเชกนะฮะยังอ่ายังถือว่าที่นี่เนี่ยนะเป็นที่ที่พักผ่อนและมาตากอากาศมีบ้านอยู่ที่นี่
เกียง เกียงได้เช็ค อ่า
อ่า
ต้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sun Sun Moon Lake นะครับ แลนด์มาร์คดังที่ ไต้หวันนะครับ Sun Moon Lake ก็คือทะเลสาบนั่นเองนะครับ ซึ่ง
ที่ทะเลสาบสุริยันจันทราครับผม
อ่าตอนนี้
นะครับนะตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือ
อ่า
นะครับนะไปล่องดูบรรยากาศความสวยงามของทะเลสาบสุริยันจันทราครับ
ไทเป
ที่ตอนนี้อยู่ที่เขาเดือนครับผม
เขาอยู่
เขาเดือนตอนนี้อยู่อีกเมืองหนึงนะครับผม
โอเคไปกันเลยครับทุกคนน้ำมัน
ผมว่าศาลาอยู่ตรงไหนอ๋อศาลาอยู่ตรงเราดูขวามือนะครับเป็นวัด
โอ้โหเป็นสีน้ำมันเป็นสีฟ้าเลยเนาะ โอ้โห
เห็นไหม ที่เราตอนนี้ 它的
ครับตัวนี้เป็นเกาะกลางน้ำ
ยังไม่ได้กินเบียร์เลย 有一个锅啊，来รูปปั้นกวาง
นี่เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ ถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราก็
ตัวสีขาวนะอ๋อเพราะว่าเคยเล่าให้ฟังนะเออเป็นไทยมา
คำชะโนดนั่นเองเนาะแต่ ทุกคนสังเกตดูสีน้ำนะฮะ
ชนเผ่าเต้ามาเออเป็นกวางตัวสีขาวเออเป็นกวางตัวสีขาวก็จะเต้า
เป็นสีมรกตครับน้ำสวยมากนู่นวางอยู่นู่นนะ
ชื่อว่า
ทุกคนมันบรรยากาศดีมากนะครับ